สวัสดีครับวันนี้มา ไปรับม่วงมาตีนี่เป็นไง
เออ
เจียว ปลาแดกบ่หลายดอกปลาแดกพอแต่อันนี้ละ หลาย แซ่บหลาย กินหน่อยแซ่บหน่อย
แกเบี้ยแกเบี้ยแน่ ไอ้เงี้ย ตังว่าง
คักอยู่คักคักคัก
เก็บตังค์มาดินั่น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  ไม่สนอะไรเลยนู่นนู่นตรงไม่นู่นแล้ว
อื
เนี่ยเนี่ย
อ
เอายางมารัดเลยลูกผมจะรัดให้
อืมต้องสิแบบแบบ ตัวมันขนลุกไปเลย อืม อืม
ใบยางไหนใบยางมารัด
อืม
รีบก่อนรีบก่อนให้เร็วก่อนนะลูกรีบจบก่อน
ของแท้ เชื่อผมอ่ะ อืมน้ำลายแตกที่นอน้ำลายแตกแค่ก็ว่าอ๋อเรื่อง น้ำลายแตกแล้วเจ้าอ่ะ อยากโทรมาหาเด้อโทรมาจงไม่ให้ดอก อืม อืมอืม อืม คักคักคักอืมอืม อืม เอาเนื้อเนื้อเข้าไปอืม
มีเปล่า มียางเปล่า
เนื้อไป
กระเป๋ามีซิปเปล่ากระเป๋าอ่ะ
เอาไม่มีละมุ้ยตอมไล่แตกไล่แล้ว